ขอสวัสดีนะครับท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาถอนเงิน BTC ให้ดูนะครับ ถอนเงินออกจากเว็บไซต์ Diamond Capital นะครับ ก็หลายคนยังไม่รู้วิธีการถอนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกขั้นตอนการถอนง่ายๆนะครับจากเว็บไซต์ของ Diamond Capital นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้นะครับช่อง BTC นะครับ สังเกตว่าช่อง BTC ครับของผมก็จะมี 0.02132460 นะครับ อันนี้เป็นจำนวนเงินที่ผมกำลังจะถอนนะครับในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็ส่วนตัวแล้วนะผมก็จะถอนประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ถอน 1 ครั้งนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่อยากเสี่ยงเยอะนะครับ ก็อาจจะ 2 วันถอนทิ้ง 3 วันถอนทิ้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับดูความเหมาะสมก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะถอนนะครับ เราต้องไปตรวจเช็คเลขกระเป๋าเงินของเราก่อนนะครับ ก็เช่น Bitkub Satang Pro อะไรแบบนี้นะครับ ว่าของเรายังอยู่ไหมยังถูกต้องหรืออยู่หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ คลิกรูปธงชาติด้านบนนะครับ แล้วก็ให้เลือกธงชาติไทยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้คลิกเมนูด้านบน3ขีดนะครับ แล้วก็คลิกตรงที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกกระเป๋าเงินครับ ตอนนี้นะครับก็เรียกว่ากระเป๋าเงินของเราอยู่ครบนะครับ ก็ตรวจเช็คด้วยนะครับ ว่าของกระเป๋าของเรานะครับถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ หลังจากตรวจสอบแล้วก็คลิกเมนูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าหลักนะครับ โอเคนะครับ พอมาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนการถอนนะครับ ช่อง BTC นะครับ ให้ดูช่อง BTC นะครับ ที่ผมจะถอนนะครับ จะมีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ ถ้าเราจะถอนออกนะครับ ให้กดลูกศรชี้ลงนะครับ แถบสีเทานะครับ ด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เงินที่อยู่ช่อง balance ของเรานะครับ ที่เป็น BTC นะครับ ก็จะโชว์ด้านบนด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการจะถอนเท่าไหร่นะครับ ก็พิมพ์ลงไปด้านล่างนะครับ หรือว่าจะถอนหมดเลยก็ได้นะครับ การถอนไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นนะครับถอนเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเงินที่จะเข้าไปยังกระเป๋าของเราหรือว่า Bitkub นะครับ เวลาถอนนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ในตรงนี้นะครับผมจะถอนหมดเลยนะครับ 0.0213 นะครับ 2132460 นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ตรวจเช็คทีนะว่ายอดตรงหรือเปล่านะครับ ผมถอนหมดนะครับ 0.02132460 นะครับ โอเคครับ ยอดตรงนะครับ จากนั้นนะครับก็กดผลลัพธ์ได้เลยนะครับ ถ้าขึ้น แถบสีเขียวแบบนี้นะครับ ข้อความคุณได้รับการถอนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับคอย ประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกระเป๋าบล็อกเชนของแต่ละคนนั่นเองนะครับ หรือแต่อย่างน้อยอย่างมากนะครับ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้ก็รอนะครับ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ เงินจะเข้าไปสู่ในกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูรายงานการถอนนะครับ เราก็จะดูหน้านี้ก็ได้นะครับนะ หน้าแรกก็ได้นะครับ หน้าแรกตรงนี้นะครับ ช่อง balance ของ BTC นะครับ ก็จะเป็น0ไปแล้วนะครับ เราเลื่อนดูตรงนี้ก็ได้ครับ สังเกตนะครับ ตรงที่ด้านล่างสุดนะครับ ที่เขียนว่ากำลังรออยู่นะครับกำลังรออยู่ รออนุมัติอยู่นะครับ ก็ ยอดเงิน BTC ของเราก็จะโชว์ด้านล่างด้วย ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เขาอนุมัติแล้วนะครับ ถ้าให้เรามาดูตรงนี้ทีนะจะเขียนว่า อนุมัติหรือว่า complete แล้วก็นะcomplete แล้วนะครับนะก็ให้มาดูอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการถอนเงินออกจากเว็บไซต์ Diamond Capital นั่นเองนะครับ ส่วนใครสนใจนะครับ ที่จะลงทุนนะครับ ชอบแนวนี้นะครับ หรือว่าอยากเรียนรู้นะครับ ก็แอดเข้ากลุ่มได้นะครับ หรือว่าแอดส่วนตัวมาได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ